สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Phupha Thegamer แล้ววันนี้เราจะมาเล่น เอ้ยแล้ววันนี้อยู่กับเกม Roblox map Blox Fruits กำลังเข้านะครับ รอก่อน มาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่โลกสาม นี่ทุกคน ผมเนี่ย ทำ quest พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ ไอของสี เข็มขัดสี สีเขียว ให้ไปอยู่ทะเลที่หก สี่ถึงห้านาที สีฟ้า ได้จาก ให้คนอื่น drop ผลมาให้เรา สีชมพู ก็คือไปล่า elite เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไป ดู เดี๋ยวไปให้ที่ให้ดูที่รับ quest ของไอ elite ก่อน นี่นะ ของ elite ก็จะเป็นอย่างนี้ lag นิดนึงนะ นี่ของ elite จะอยู่เกาะกลางเลย Castle on the Sea เกาะกลาง นี่ นี่นะ Elite Hunter แล้วเราก็ไปรับ quest อันนี้คือยังไม่มีนะ มันยังไม่มีตัวอะไรเกิด เดี๋ยวเราไป สอน คลิปนี้ สอนทำ quest ที่เหลือแล้วก็ มี สอนหาเบอร์รี่ด้วย นี่ ตอนแรกๆผมก็มาหา ไปก่อนนิดนึง ในจริงๆแถวๆนี้ก็มีเบอร์รี่นะ แต่มันยังไม่เกิด อันนี้คือตัวซื้อสีฮาคิใหม่ นี่เราจะซื้อก็ซื้อได้ ตัวใหม่เท่ เท่มาก เดี๋ยวเราไป เก็บเบอร์รี่กัน แต่เอาเป็นโลกโลกหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าเกาะมันเล็ก เดี๋ยวรอไปโลกหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ ว่ายน้ำก็ไม่ได้เร็ว เดินก็ไม่ได้เร็ว เพราะว่า ตอนนี้ใช้เผ่าฉลามอยู่ ก็น่าจะรู้ คนที่เล่น Blox Fruits ก็น่าจะรู้ว่าเผ่าฉลามมัน มัน มันสามารถว่ายน้ำ ได้แต่มันเดินช้ามาก แต่เผ่ามิงอะ วิ่งเร็ว แต่ว่ายน้ำไม่ได้เผ่ามิงนะ ว่ายว่ายน้ำต่อ เดี๋ยวว่ายน้ำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอกลับ โลกสองก่อน ใกล้ถึงแล้ว ผมก็ทำ quest ของเอ ไอ้นี่ไปเรื่อยๆ quest ของพวก Dragon เนี่ย dojo trainer อะไรพวกนั้นอ่ะ ผมก็ทำแล้วเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันเขียน ไปกลับโลกสอง แล้วเดี๋ยวก็ไปโลกหนึ่งอีก กลับโลกสองมาแล้ว ไปโลกหนึ่ง โอ้ย นี่ แล้วก็กดเป็น pirate นะ เดี๋ยวรอฟ้าหมดก่อน อันนี้คือจุดเกิดเบอร์รี่ ก็จะอยู่แถวๆพุ่ม ที่ผมสำหรับผม ผมแนะนำ ตรงนี้หนึ่ง เกาะมันจะได้ไม่ห่างกันมาก ถ้าไม่ได้ใช้ผลประตู เมื่อกี้หนึ่ง ตรงนี้สอง อันนี้เกาะ เริ่มต้นของฝั่งไพเรตนะ เดี๋ยวไปดูที่เกาะกลางต่อ เฮ้ย ฉลามเกิดด้วย เดอะซอ สปอนด้วย มา นัดเดียวตาย ตุ้ม นี่ได้ชักซอ นี่ ของเกาะกลางก็จะมีนี่ หนึ่ง พุ่มที่หนึ่ง พุ่มที่สอง พุ่มที่สาม อันนี้พุ่มที่สี่ พุ่มที่ห้า อันนี้พุ่มสุดท้ายพุ่มที่หก แนะนำให้ เอา แนะนำให้มาเซิร์ฟธรรมดา เพราะคนอื่นมันเขา on เซิร์ฟไปแล้ว อันนี้หนึ่ง jungle นี่ก็หาเลย ได้หมดเลย เกาะจะได้ไม่ไกลกันมาก ไปเรื่อยๆ นี่ไป หายาวๆเนี่ยมีตรงนี้ เดี๋ยวไปดูเกาะโคลอสเซียมต่อ เอา เออไป ดูเกาะโคลอสเซียมต่อ เกาะโคลอสเซียมก็จะมี แค่สองพุ่มนะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งผมก็เคยเจอ เกิดแล้ว โดยเฉพาะตรงนี้ นั่นแหละ ตรงนี้แต่แต่ก่อนตอนที่ ยังไม่ได้อัดก็เจอนี่ เจอนี่ สีชมพู เบอร์รี่ชมพู เดี๋ยวไปต่อที่เกาะสกายเปียเลยสกายเปียก็มีอยู่ พุ่งไป พุ่งไป ค่อยๆขึ้นไป ก็จะมีสามพุ่ม ถ้าเป็นเกาะสกายเปีย ไม่สูง มีตรงฝั่งนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ตรงนี้สามเดี๋ยวเรารีเซิร์ฟหาเบอร์รี่กัน เพื่อที่จะไปทำสีฮาคิมังกร ไปเลย
หืม
อันแรกนะอันนี้ กด
อะไร
ไพเรตก่อนเลย
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
เนี่ย หนึ่ง ก็หาไปเรื่อยๆเลยเนี่ย จนกว่าจะเจอ ถ้าเราวันนี้เราจะได้กลับไปเกาะ ไพเรตแล้วก็หา ถ้าคนไม่ได้ใช้เผ่ามิงหรือว่าใช้ผล พอทัลก็แนะนำ ให้ไปหานี่ หมวกนักบิน หมวกกัปตันหมวกนักบินนั่นแหละ วิ่งเร็ว หาได้ง่ายนะ หาไปเรื่อยๆ พุ่งไปเลย ไปต่อต่อต่อ พุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆ ไปต่อไปต่อ นี่เนี่ยเบอร์รี่เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ เก็บมา โอเค เราก็เจอแล้ว ไปพุ่งไป เกาะลิงก็เคยเจอเกิดนะ เป็นเบอร์รี่สีฟ้าสีน้ำเงินตรง ตรงนี้แต่ก่อนตอนตอนเจอตรงนี้ เดี๋ยวไปต่อหาต่อ ถ้าเผ่ามิง วิ่งหาเร็วมากเลย จะแบบ วิ่ง วิ่งปูดปูดปูดเลย เดี๋ยวเราหาต่อ ปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีไป เกาะโคโลเซียม ถ้าไม่เจอแล้วเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟได้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ แล้วก็หา แล้วก็มีเกาะหนึ่งแต่มันไกล คือ Water Seven ก็ไปได้ ไม่มี เดี๋ยวไปที่ ขึ้นไปข้างบน แล้วรีเซิร์ฟเราจะได้ง่าย เราก็แค่กด teleport ไป home แล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่ เราจะเช็คอันนี้คืออันสุดท้าย อย่างนั้นอย่างน้อยเราจะได้เช็คเป็นขั้นตอนหน่อย ไปต่อ รีเซิร์ฟ รีไป เซิร์ฟเต็มก็รีไปเรื่อยๆ
ของภูผาขยับก่อน
อืม จะไปได้นะ นี่เราก็เราก็จะได้ขยับมาเกาะ เกาะเริ่มต้น ก็จะได้เหมือนหาใหม่หมดเลย แต่ก็ถือว่าดีนะ ก็รีเซิร์ฟไปเรื่อยๆ พุ่งไปเกาะกลาง พุ่งไปเกาะกลาง โอเค ผลแสงก็ใช้ได้นะ ถ้า ถ้าจะหาเบอร์รี่ ใช้ได้เหมือนกัน ก็บินบินเร็วเหมือนเหมือนกันนะ หาไปเรื่อยๆเลย โห ไม่เจอเลย พุ่งไป คนก็เยอะ เฮ้ยเนี่ยเบอร์รี่เนี่ย สีส้ม เบอร์รี่สีส้ม เก็บเลย ได้มาแล้วอันหนึ่ง หาต่อ นี่ตรงนี้ก็มีแล้ว ไปต่อ ไปต่อ ไม่น่ามีแล้ว ก็ไปเกาะโคลอสเซียมต่อ หาไปเรื่อยๆเลยนะ เราก็จะเจอเอง ไม่เจอ ดูอีกที นี่ ไม่เจอ ดวงไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวไปดูข้างบนเกาะกะสกายเปียก่อน เอาพุ่งลงมาข้างล่างทำไม ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป เกาะสกายเปีย ไม่มี ตรงนี้ โอ้ ยังมองไม่เห็น ใจเย็น ตรงนี้ไม่มี ไม่มี โอเค รีเซิร์ฟครับ ไม่เจอก็รี เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์เต็มเยอะจังเลยอ่ะ เออ เจอแล้ว เดี๋ยวเข้า เข้าดูว่าจะมีไหมไปเลย ฮึบ ไม่มี แบบหาแบบ speedrun เลยนะ ฮึบ ไม่มี เพราะว่าถ้าเห็นมันจะเห็นดูจากไกลตั้งดูไกลๆก็เห็น เพราะว่ามัน แต่ถ้ามันตอนกลางคืนแล้วเราเปิดฮาคิสังเกตมันบางทีก็ไม่เห็น บางทีอาจจะเป็นสีดำไม่ก็สีม่วง มันกลมกลืนเนี่ยบางที ไปเกาะจังเกิลต่อ พุ่งไป พุ่งไป อย่านะ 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 นั่น มีคนอยาก พี วี พี ด้วยแล้ว นั่นแน่ อยาก พี วี พี ใช่ไหมล่ะ โอ๊ยโอ๊ยนั่นแน่ นั่นแน่ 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 หนีก่อน หนีก่อนนะ ตาม ตาม ดีแล้วที่ตามไม่ได้เดี๋ยวเสียค่าหัวไม่เอา ตามมาหรือเปล่านั่น ไม่น่าตามหรอก มาหาต่อ หาเบอร์รี่ของเราต่อ โอเค ไม่มี จบที่เกาะสกายเปียแล้วก็รี มัน มันจะวนลูปอย่างนี้แหละครับ แต่ถ้าอยาก จะหาได้จริงๆต้องใช้ portal แบบว่าถ้าอยากเช็ค ทุก ทุกที่ มันก็จะเป็น มันก็ต้อง ต้องใช้ผล portal มันสะดวก แล้วก็แนะนำให้ใช้ อะไรนะ หมวก หมวกชอปเปอร์ แนะนำให้ใช้หมวกชอปเปอร์เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แป๊บนึงนะ เออ เดี๋ยวหมวกชอปเปอร์เนี่ย เพราะมันจะลด cooldown ลด cooldown ของ ไม่แน่ใจว่าผลหรือว่าทุกอย่างเลย รีเซิร์ฟต่อ ส่งไปปึ๊บโอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ รีเรื่อยๆ รีเรื่อยๆไปไป เกาะเริ่มต้นเหมือนเดิม เช็ค ไม่มี อีกพุ่มหนึ่ง ไม่มี พุ่งไปเกาะกลาง พุ่ง พุ่ง ไป พุ่งไป ไม่มี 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 โอ้ ไม่มี ไม่มี โอ้ ไม่มี ไม่มี มีบ้างสิ มันต้องมีบ้าง ไม่มี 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 ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาสุ่มผล แจกเขาหน่อย ถ้าได้ ผลดีๆไม่ให้นะ อ่า ไปไปไป ไปไป หาต่อหาต่อ ไม่มี ไม่มี โอ้ จะมีให้บ้าง จะมี จะมีให้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เดินผ่านไปได้ไง นี่ สีเขียว แต่ที่เราต้องการคือ แต่ที่เราต้องการใช้ทำไอ้นี่ก็คือ สีแดง สี น่า ไม่รู้ว่าสีไหนเนี่ย ถ้าให้เดาน่าจะสีส้ม แล้วก็ นี่ สีชมพู เฮ้ย สีแดง โอเค สีแดง ตอนขณะนี้สีแดงเยอะสุด เยอะสุดแล้ว เอ้ย เท่ากัน สีม่วง สีเขียว สีแดง เหมือนจะหาง่าย หาง่าย หาง่ายจริง แต่พวกเนี้ย เหลือง ไอ้พวกที่ได้แค่อันเดียวเนี่ย งงมาก ก็เป็นระดับเดียวกันนะ แต่ทำไม หาแบบ ไม่ค่อยเจอ ส่วนมากจะเจอแต่สีแดง แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ เขามาฟาร์ม นึกว่าโปร ไม่อยาก ไม่แนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นโปรนะ เออ เกมเขาให้มาเล่นดีๆ เราก็ต้องเล่นดีๆ ไปต่อเกาะสกายเปีย พุ่งไปเลย ไม่มี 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 รีเซิร์ฟ รีเซิร์ฟ โอ้ ยังจะเต็มอีก โอ้โห เกินไป เกินไป เออ ไปต่อ เริ่มที่เกาะเริ่มต้น เราก็ไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ไม่มี ไปต่อไปต่อ ไม่มี โอ้เซิร์ฟนี้เป็น full moon ด้วย แต่โลกโลกหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว กับ full moon ไม่มี ไม่มี โอ้ย ไม่มี โอ้โห จะมี ไม่มี ไม่มี โอ้โห ไม่มี โอ้โห นี่บ้าหรือเปล่าฮะ เออ ไปไป ไม่มี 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 เฮ้ย ไม่มีอีกแล้ว อันนี้อะไรก็ไม่มี ไม่มี เฮ้ย นี่ไงเจอสีเหลือง Yellow Yellow Star Yellow Star Berry โอเค ไปต่อ ผมมี peach fruit ด้วย อยากได้ผลด้วย วัยรุ่นขอผลอีกแล้ว จริงๆ ขอผลน่ะ บางคนก็ให้ บางคนมันก็ไม่ให้จริงๆ แต่คนที่ขอผลผมแนะนำนะ ฟาร์ม ฟาร์มดีกว่า จะเสียเวลาขอผลเลย ไม่งั้นถ้าขอผลอยู่ไม่มีคนให้ทั้งวันเนี่ย คุณเสียเวลาไปแล้วหนึ่งวัน ทั้งที่คุณ แต่ถ้าคุณแบบว่าใช้เวลาหนึ่งวันเนี้ยฟาร์ม คุณจะทำไม คุณก็เวลสุ่มผลได้แล้ว อ่า โอ้โห เจอคนเวลตันซะด้วย อยู่บนเกาะสกาย จะสู้กันไหมเนี่ย อย่านะไม่เอานะพี่ ใจเย็นนะพี่ ผมไม่อยากสู้กับพี่ โอเค รี รีเซิร์ฟกันเลย อย่านะ ระแวง เออ รีเซิร์ฟแล้ว เดี๋ยวหาเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายก็แล้วกัน จะได้ไม่ คลิปจะได้ไม่ยาว หาจานนี้เลย ไม่มี เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย ไม่มี โอ้ เอาเรื่องจัด เกาะแรกเลย ฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บ ไม่มี เอาก่อนนะ ไม่มี เฮ้ย จะมี มีให้หน่อยได้บ้างได้ไหม มีให้หน่อย มีให้หน่อย เอ้า ทำไมกลับมานี่ เน็ต เน็ตค้าง เน็ตค้าง ไปต่อ ไปต่อ มาหาต่อ ไม่มี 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 โอ้โห เมื่อไหร่มันจะมี โอ้ คนหนึ่งอยากได้แมกมา จริงๆก็อยากให้นะ แต่มันอยู่ในกระเป๋า ให้ไม่ได้ โทษที มันให้ไม่ได้ ถ้าสุ่มได้ก็ให้ แต่ถ้าสุ่มได้ป่านนั้นน่าจะอยู่โลกสาม สุ่มที่โลกสาม โห ไม่มีเลยเหรอ ถามจริง อุ้ย เกินไป เกินไปพี่ชาย เออ เป็นเอลเหรอ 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 โอ้โห แค่นี้ตั้งสามสิบ เอาเรื่องจัดอะ เยอะนะ สามสิบเนี่ย นี่ อันนี้เกาะสุดท้ายแล้ว ไม่มี เฮ้ย มีให้หน่อยเหอะพุ่มสุดท้าย ไม่มี วิธีหาก็ในพุ่มไม้นะทุกคน และขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ